สวัสดีค่ะพี่น้องจากท้องนาสู่อเมริกาก็มาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพ้อพี่น้องเจ๊หน่อยยายหน่อยนี่แหละก็มาคือเก่าแล้วมา ที่เก่าเวลาเดิมนี่แหละเนาะคุยกันเรื่องบ้านเรื่องเมืองเนาะพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็ ผู้ใดบ่ คุยเรื่องการเมืองกับผู้นั้นบ่ทันสมัยเนาะ มา อัน ก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ก็มีอยู่คนหนึ่งนี่แหละออกมาว่าเจ๊หน่อยนี่บ่เบิ่งบ่หยังคือจังเว้าเฮาเว้าไปซื่อๆอีหยังประมาณนี้นะ <laughs> ก็มีเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็ ไปทางแนวทางเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันเนาะเจ๊หน่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อก็เบิ่งแล้วก็ ซุ่มอยู่ต่างประเทศก็กดไลค์กดแชร์ได้เนาะทางเมืองไทยก็เบิ่งไปซื่อๆ เพราะว่าก็จักหน่อยมันผู้หาเรื่องหาราวเฮาก็มีเนาะ ส่วนในทีวีก็มีวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เฮาก็สามารถสิ ฟังเนาะ ช่วงนี้ก็โอ้ยเทิงลูกหลานเฮาออกมา เทิงเงิน อภิปรายในสภาเนาะสว ลากตั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลทหาร พ่อค้าประชาชนโอ้ยมุนอุ่ยปุ๋ยพี่น้องแค่ว่าเป็นแนวใดแน่เนาะ แต่ว่าซื้อตอนมื้อนี้ก็ ความฮักของแม่เนาะ ความฮักของแม่ก็ ฮักลูกฮักเต้าในการต่อสู้เนาะ กับเผด็จการ โดยเฉพาะอัน แม่น้องเพนกวินเล่าออกมาเนาะ พากัน จับเด็กน้อยกำลังเรียน คุณสมยศก็ เก็บป่วยเนาะ หมอลำแบ่งทนายอานนท์ อันนำผ้าเนาะ ทุกคนก็ อัน บ่มีกำหนดบ่มีลิมิต เพื่อว่าสิ อัน คืออยากจับกลุ่มคุ้มขังผู้ใดก็จับว่าซั่นเถาะเนาะ เบิ่งอภิปรายในสภาดิฉันเบิ่งแล้วก็โอ้ยอดน้ำตา ไหลเนาะ ฟังเว้าเรื่องเศรษฐกิจเรื่องรัฐบาลเอาเปรียบเอารัดบ่สนใจประชาชนเนาะเสียใจ โดยเฉพาะ ฝ่ายค้าน หลายคนแว่วๆเขาว่าทนาย อันเอียงก่อนล่ะ บ่น่าเป็นไปได้เนาะพรรคก้าวไกล คารมพ้นพ้อนกลางเนาะ ดิฉันก็เคยชื่นชมเล่า ก็ข่าวแว่วๆก็หลายคนเนาะ ไปยกมือให้รัฐบาลว่าซั่นต่อโดยเฉพาะคุณธรรมนัสเนาะ รัฐมนตรีมีแป้วมีแมงเนาะก็โอ้ยเสียใจพี่น้องเอ้ย คันสิเว้าเรื่องว่าวัคซีน ประชาชนก็บ่ทันได้ฉีดแต่ว่าดิฉันว่าพวกเผด็จการมันฉีดเบิดแล้วล่ะ มันลอยเอามาฉีดแล้ว เนาะมันพากันเอาเปรียบประชาชนเนาะ แล้วก็ให้ประชาชนมาลงทะเบียนให้ประชาชนมา โอ้ยเป็นแต่ละตนเด้อพี่น้องเด้อ อันนั้น ประชาชนเนาะ อึดอยากบ้านเฮาแหม พากันไปเข้าแถวเงินผู้ละ สองพัน สามพัน โอ้ยไปเข้าแถวจนว่าสุดสายหูสายตาเนาะ อเมริกาน่ะนะเขาก็บ่ให้ได้ไปเข้าแถวยาก เขาก็คือจังแจกโลดเนาะ วัคซีนเงินเด็กอันพวกพยาบาลพวกผู้เฒ่าเขาก็ให้ไปลงทะเบียนฉีดโลด คันว่าเงินเขาซอยเหลือเขาก็โอนเข้าธนาคารมารอบสองนี่เขาก็ให้เป็น อัน บัตรให้เป็นการ์ดให้ไป เอาไปใส่โลดว่าซั่นเถาะ เนาะ คันว่าพวกธุรกอกธุรกิจเขาก็ ให้เงินซอยเหลือให้เงินเยียวยาให้เงินยืมบ่มีดอกเบี้ย อันสารพัดเนาะ รัฐบาลเขาเนาะประเทศที่พัฒนาแล้วประเทศที่ อันเป็นประชาธิปไตยว่าซั่นเถาะเนาะพี่น้องเนาะ เขาก็ แบบว่าเอาใจใส่ประชาชนเนาะ คันสิเว้าแล้วมันแตกต่างหลายอันประเทศที่ อันบ่มีนายหลวงว่าซั่นเถาะเนาะ บ่มีพระเจ้าแผ่นดินว่าซั่นเถาะ เงินมีแต่เอามาใส่กับประชาชน กับทหารทหารก็บ่มีสิทธิ์มาเป็นใหญ่บ่มีคนให้ท้ายฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็สู้กันแบบแฟร์ๆเนาะ อัน บ่ได้มีคนให้ท้ายว่าซั่นเถาะบ้านเฮานี่คันนายหลวงเขาฟังใดนี่แปลว่า ผิดปานใดก็เป็นถูก เนาะ แพ้ปานใดก็เป็นชนะ คือจังตัดสินนี่ล่ะคันว่านายหลวงถือหางผู้ใดนี่ชนะตลอด นี่ก็พลตรีจักว่าผู้ พลตรีพลเอกพลโทเนาะทหารจักเรียนจบบ่เรียน ลูกหลานเฮาเรียนเสื้อสิได้เป็นเจ้าเป็นนายแต่ว่าคันนายหลวงแต่งตั้งนี่โอ้ยแต่หมาแต่แมวก็แต่งตั้งเนาะ ลูกเมียแต่ละคนนี่แต่งตั้ง จังว่าเมื่อวานนี่เบิ่งข่าวเนาะ เมียน้อยเมียหลวง มีทะเบียนสมรสอยู่ก็ไปจดทะเบียนแต่งงานกัน อัน ก็สิแม่นได้ตัวอย่างกับนายหลวงเฮานี่แล้วเนาะ เป็นตำรวจไปแต่งงานมีเมียมีลูกอยู่ก็ไปแต่งงานกับผู้หญิงผู้หญิงก็หน้ามึนเนาะ ดิฉันบ่มักเนาะ แม่หญิงก็หน้ามึนฮู้ว่าเขามีเมียอยู่ก็ไปแต่งกับเขา ผู้ชายก็ซัวว่าซั่นเถาะก็สิแม่น เห็น ห่วยนายหลวงเฮาเฮ็ดก็ ตำรวจก็เฮ็ดได้คือกันประชาชนก็เฮ็ดได้คือกันนี่แล้วเนาะมีแบบอย่างบ่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องลองคิดเบิ่งว่า คันผู้นำเนาะเป็นแบบอย่างบ่ดี ค้าขาย ยาเสพติดก็ได้เป็นรัฐมนตรี เปิดบ่อนการพนันก็ได้ประกันง่ายๆ คนมีเงิน อัน ขับรถตำตำรวจตายก็บ่ได้ติดคุก แปลว่าลูกหลานมันก็เห็นเด้การกระทำเนาะเขาว่าการกระทำกับคำเว้านี่การกระทำนี่มันสิสอนเด็กน้อยลูกหลานได้กว่าคำเว้าเด้ บอกว่าอย่ากินเหล้าเด้อพ่อกับแม่แม่นบ่บอกลูกว่าบ่ให้กินเหล้ากันพ่อแม่กินเนี่ยมันเห็นทุกมื้อทุกมื้อมันก็กินแม่นบ่เด็กน้อย พ่อกับแม่คันเฮียเล่นการพนันเด้อแต่ว่าพ่อกับแม่เล่นทุกมื้อทุกมื้อให้เห็นลูกมันก็จะเล่น เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองนี่คือกันสอนลูกสอนหลานเนาะ เฮ็ดแนวบ่ดี ค้ายาเสพติดปล้นจี้เล่นการพนัน มากสู้หลายผัวหลายเมียแม่นบ่ลูกหลานมันก็เอาตัวอย่างเนาะ บ่เป็นครอบเป็นครัวแม่นบ่เบิ่งแน่บ่เคยพ้อเคยเห็น แต่งงานฆ่ากันแม่ไปตบหรือพระกเทศแตกแซวซะอยู่โอ้ยเบิ่งแล้วก็ บ้านเมืองเฮาก็เป็นตาหน่ายเนาะ คันว่าประชาชนไปเรียกร้องเต็มสภาอยู่ ก็ ให้ไป อันเว้าหยังรัฐบาลก็บ่ฟังบ่สนใจเพราะหยัง มีผู้ให้ท้ายแม่นบ่ประชาชนฮ้องอยู่จังนกจังกาก็บ่สนใจ เนาะน้องเพนกวินแม่เราไปเนาะ ก็ย้อนเราห่วงหาอาทรเราฮักลูกเรา การฮักลูกนี่บ่บ่ว่าเป็นเผด็จการบ่ว่าเป็นประชาธิปไตยเนาะบ่ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ก็ฮักลูกแม่นบ่ โดยเฉพาะฝั่งประชาธิปไตยฮักลูกนี่ ลูกบ่ได้รับความเป็นธรรม เงยหน้าหาศาลแม่นบ่ศาลผู้เป็นตัวแม่ผู้เป็นแม่ยิ่งคือกันก็ต้องเข้าใจแม่นบ่ ว่าลูกเขากระทำลูก เขากระทำที่คันลูกเจ้าของมันสิเป็นจังใดค่าเรียนหนังสือหนังสือไปต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมบ่ได้ไปปล้นไปจี้บ่ได้ไปลักไปขโมยบ่ได้ไป สร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดก็แค่ไปบอก ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญบอกให้ประยุทธ์ลาออกบอกให้แก้ไขสถาบันแม่นบ่ สถาบันนี่เฮ็ดบ่ถูกแม่นบ่ เห็นบ่นี่ อัน มีเมียหลายคนแม่นบ่ล่ะ ประชาชนก็เลียนแบบเราได้นี่แต่งงานเอาเมียมีเมียอยู่มีลูกอยู่ก็ไปแต่งงานเพราะเขาก็ถือว่าแต่นายหลวงยังเอาแม่นบ่ เฮาเป็นตำรวจเฮาก็เอาได้คือกันทั้งๆที่บ่ได้ย้าน บ่ได้เก่งแม่นบ่ น้องเพนกวินแล้วก็ แม่เราก็ห่วงลูกเราแม่นบ่ เราก็ไปเรียกร้องไปถาม ซุ่มเป็นแม่คือกันว่าซั่นเถาะ สิเฮ็ดจั่งใดคันเตือกับลูกเจ้าของแม่นบ่ มันก็ แต่บ้านเฮาน่ะมันอยู่แบบความเห็นแก่ตัวเนาะ เห็นแก่ตัวเห็นแก่แบบบ่ได้สนใจว่า อันสายตาประชาชนสิเป็นจั่งใด มื้อใดมื้อหนึ่งเนาะคันคนมันอึดมันอยากหลายนี่ให้ไปเข้าแถวให้ไปลงทะเบียนนี่ เบิ่งแหน่ เงิน สองพัน สามพัน ไปเข้าแถวกันจนว่าฮ้องไห้ไก่ขันจนว่าเป็นตาเลือโตนพี่น้องเอ้ยอึดอยากหลายบ้านเฮา บ้านเฮานี่คันว่าบ่เว้นทางใต้ทางเหนือเนาะกับ การท่องเที่ยวสมัยนายกทักษิณเนาะ คนมาเที่ยว อันใดก็หารายได้นี่กินง่ายว่าทอการท่องเที่ยวเนาะ เพราะว่าคันเขาเข้ามาเขาลงเครื่องบินปั๊บนี่แท็กซี่ก็ได้เงินก่อนหมู่แม่นบ่ล่ะ แท็กซี่แล้วก็โรงแรมร้านอาหาร ของที่ขายของที่ระลึก อัน หมอนวด ทุกอย่างสิได้เงินเขามาผู้นึงมาก็บ่เป็นถือเงินมาหน่อยเนาะอย่างน้อยก็เป็น สี่ห้าพันเหรียญหมื่นเหรียญแม่นบ่มาเที่ยวบ้านเฮาซื้อของที่ระลึกเมื่อพร้อม ได้เงินแต่เขาลงเครื่องบินเลยเดี๋ยวนี้เขาบ่มา หนึ่งเขา บ่มักเผด็จการอันดับแรกแม่นบ่ แล้วเขาก็เชื่อใจบ่ได้กฎหมายประเทศไทยกฎหมายบ่มีย่อยักษ์แต่ประชากรเจ้าของยังบ่ได้รับความเป็นธรรม นายกทักษิณเป็นนายกยิ่งลักษณ์ผู้นั้น ก็บ่ได้รับความเป็นธรรมเราประชาชนก็บ่ได้รับความเป็นธรรมเราต่างชาติเขาบ่แม่นคนไทยเขาสิได้รับ ความปลอดภัยความเป็นธรรมจังใดหนึ่งกฎหมายเฮามันบ่ศักดิ์สิทธิ์ว่าซั่นเถาะไปผู้การบังคับ การบังคับใช้กฎหมายก็บ่มีมาตรฐานเนาะไร้มาตรฐานแม่นบ่ เขาก็บ่เชื่อถือเนาะ ต่อมามาเป็นเผด็จการอีกเขาก็บ่เชื่อถืออีกต่อมามาโควิดอีกบ่มีวัคซีนฉีดอีกโอ้ยเขาย่านเขาติดเชื้อโรคเขาก็บ่ มาเที่ยวแล้วพี่น้อง การท่องเที่ยวนี่เป็น เป็นที่ดึงเงินเข้าประเทศง่ายๆเลยแม่นบ่พี่น้อง บ่ได้ลงทุนอีหยังเลยมีแต่กำไรล้วนๆแม่นบ่ ฟังคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณเล่าเว้าเนาะน่าสงสารคนไทย รัฐบาลบ่มีกึ๋นบ่มีความสามารถ ประชาชนก็เดือดร้อนแม่นบ่ ทางเหนือทางใต้แม่นบ่ทางอีสานนี่ยังว่าใครจักหน่อย <laughs> การท่องเที่ยวก็มีอยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็ เฮ็ดไร่เฮ็ดนากินข้าวเนาะบ่ได้เน้นการท่องเที่ยวถึงสิมีแน่แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่ คนมันอึดอยู่อึดกินแม่นบ่ อันซุ่มทหารตำรวจซุ่มมีเงินเดือนซุ่มเป็นข้าราชการแม่นบ่โดยเฉพาะนายหลวงเฮาลงมาพุ่นล่ะเงินมันบ่อึดแล้ว แม่นบ่พากันเอากู้กู้มาพากันเอาอยากเอาใส่ใส่ก็ใส่อยากกินใส่ก็กิน พากันนั่งกินผู้นั่งเหลียวเบิ่งกลืนน้ำลายก็บ่ได้กินละ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นนี่มื้อใดมื้อหนึ่งคนมื้ออื่นมันอยากเนาะ เนาะ คันประชาชนลุกฮือขึ้นหยุมไปมันหิวนี่มา ตายได้คือกันซุ่มนี่เด้ แม่นบ่ พากันเอาเปรียบเอารัดประชาชนหลายเบิ่งแหน่เงิน สองพัน สามพัน พากันซั่วสิ ได้นะ บ่มีอยู่มีกินแม่นบ่ผู้นึผู้เห็นบ่ดิฉันเห็นเนาะโอ้ยอันเมียก็เป็นอัมพาตผัวก็พิการ นอนอยู่นำกองขยะแม่โอ้คันอเมริกาเขาบ่ได้เห็นแบบนั้นเด้พี่น้อง อเมริกานี่คันเป็นแบบนั้นรัฐบาลสิออกเงินค่าเช่าบ้านให้ บ่มีเงินซื้อข้าวก็สิมีฟู้ดสแตมป์ให้บ่มีหาหมอก็ให้ไปหาหมอ แล้วก็ คันบ่มีคน take care ลูกบ่มีงานทำก็ก็จ้างลูก ให้เบิ่งแยงพ่อแม่เขาก็ให้เงินเดือนบ่มีข้าวมีน้ำกินเขาก็ให้บ่มีเงินไปหาหมอเขาก็ให้ไปหาหมอต่างกันหลายได้พี่น้องชีวิตประเทศที่พัฒนาแล้วแม่นบ่ นอนอยู่กับกองขยะแม่ จักเสียจังไดดิฉันเบิ่งน้ำตาออกอีหลีมันมันสงสารคนบ้านเฮานั่นแหม คุณภาพชีวิตบ่มีอีหยังเลย ซ้ำหมาตัวนึงเลยประชาชนนี่ว่าซั่นต่อไป คันว่าเรียนหนังสือมาว่าซั่นซุ่มเขาบ่ได้เรียนเขาก็ยัดกันเป็นเจ้าเป็นนายแต่งตั้งเห็นบ่นี่ นายหลวงแต่งตั้งพลโทพลตรีพลเอกนี่ ย่านมันเมียน้อยเพิ่นเบิดอยู่เนาะ พากันแต่งตั้งนี่ สามสิบสี่สิบคนนี่ บ่มักก็ ปลดออก พอใจก็เอาเขา เอาลูกสาวเขาเอาเมียเขา แม่นบ่ แต่ว่าซุ่มประชาชนนี่นะไปเรียนเสีย เสียค่าเทอม ไปสอบแข่งขันอ่านหนังสือแม่นบ่ สัวสิได้เป็นนายพลนายพันแม่นบ่ แต่อันฟังนายหลวงนี่พอใจผู้ใดนี่เพิ่นตั้งเขาตั้งเขาตั้งเขาเอาไว้ว่าประเทศเฮาบ่มีศักยภาพบ่มี บ่มี บ่มีหวังว่าซั่นต่อประชาชนฟังฝ่ายค้านเว้าก็ฮู้อยู่ว่ามัน มันก็สิเอากล้วยไปให้กินแล้วล่ะซุ่มใดไปยกมือให้นั่นก็ได้โดยเฉพาะฝ่ายค้านมีหลายคน สาม สี่ ห้า คนนี่ มัน มันบ่มีอนาคตเลยประเทศไทยคันยังสิพากันอยู่จังซี่เนาะ คันนายกเป็นประยุทธ์หรือว่ามาจากเผด็จการนี่ อนาคตลูกหลานอนาคตประเทศไทยนี่สิเบิ่งเอาสักการบินไทยไป การบินไทยมันเก่งจังไดมันก็สิเป็นเก่งใส่ละประเทศเฮาถ้าบ่ฟ้าวเปลี่ยนนายก บ่พากันแก้ไขก็สิพากันหน้ามืดตามัวเห็นแก่โตแม่นบ่ คือจะเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดนี่ประชา <coughs> โอ้ยขอโทษ ประชาชนมีอัน ที่ผู้ละงานสองงานเทิงเสียภาษี ผู้ใดบ่มี ก็ไปจับเขา อยู่น้ำตีนผู้ตีนผาเขาเอามาปลูกมันปลูกอ้อยสู่ลูกสู่เต้ากินก็จับเขาไปติดคุกหาว่าเขาไปป่าสงวน เอาที่หลวง บัดซุ่มเจ้าของไม่แท้ เจ้าสัวบ้านเฮานี่เอาผู้เขาเป็นหน่วยเป็นหมื่นๆไร่ ภาษีจักเสียถูกหรือบ่ถูก แม่นบ่ ประชาชนนี่เทิงได้เสียภาษี เทิงถือเอาเปรียบ ในเดี๋ยวนี้นะดิฉันหันหน้าไปทางใดบ่มีหม่องเพิงเลย อันซุ่มแต่บ้านแต่เมืองก็ไปหันหน้าไปเพิงศาลพระภูมิพุ่นละเพราะว่าบ่ บ่สามารถสิเพิงศาล หมู่เฮาได้ศาลเฮานี่มันสั่งได้คือก๋วยเตี๋ยวนายหลวงสั่งมาเพราะว่า อยู่ ศาลประเทศไทยอยู่ใต้พระปรมาภิไธยแม่นบ่ นายหลวงก็สั่งได้ เห็นบ่นางอีหยังที่ไปเป่านกหวีดก็ได้เป็นว่นเป็นประธานแล้วบ่เดี๋ยวนี้ แม่นบ่ สั่งได้สั่งให้คันแม่นมวยตีกันนี่ ฟังทางประชาธิปไตยนี่ก็คือตีกับเผด็จการนี่ ไปแล้วสู้กันไปอันเอาเปรียบตั้งแต่กรรมการตัดสินพี่แหละ คือศาลรัฐธรรมนูญพี่แหละ ตั้งขึ้นมาเอาไปมาศาลรัฐธรรมนูญใหญ่กว่าอัน อัน รัฐธรรมนูญอีก แม่นบ่ เอะอะขึ้นเอะอะขึ้นก็ไปให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ ให้ศาลรัฐธรรมนูญ ตัดสินเอ้ามันตั้งขึ้นมา มันก็ให้ตัดสินให้ฟังทั้งนี้แพ้แม่นบ่ หมาตัวใดมันก็เฮ็ดได้เฮ็ดแนวนี้แม่นบ่ เฮ็ดแบบบ่มีมาตรฐานเฮ็ดแบบบ่มีกติกานี่ ขึ้นไปชกมวยผู้นึงแหละกรรมการก็ลำเอียงแม่นบ่ ศาลรัฐธรรมนูญนี่เป็นกรรมการตัดสิน แม่นบ่ กรรมการอีกผู้นึงกับองค์กรอิสระหรือว่ากรรมการผู้นึงนี่เริ่มไปตั้งแต่ ผู้หามมวยพี่แหล้วผู้ตีก็ละข้างพี่แหล้วคันฟังเจ้าของล้มมันตีละข้างซอยแม่นบ่ คันฟังเจ้าของแพ้ปานใด ซกมวยค้านสายตาคนเบิ่งปานใดนี่ ฟังทั้งประชาธิปไตยนี่ซกเอาว่าซั่นเนาะ ประชาชนเราเห็นว่าฟังทั้งนี้มันชนะแม่นบ่ ยามกรรมการตัดสินก็ไปตัดสินให้ฟังทั้งบ่ได้ตียักเทื่อ ชนะแม่นบ่ล่ะ ประเทศพม่าก็ เขาก็สู้ สู้จนสุดความสามารถเขาก็ได้เนาะ รัฐบาลพม่าก็ หัวกันกับรัฐบาลไทยเผด็จการสองประเทศนี่แม่นบ่พม่ากับไทยนี่หัวกันว่าซั่นเถาะ ก่อนสิพม่าสิได้ไปนั่นก็นายหลวงก็ไปให้เครื่องราช แม่นบ่ล่ะพอแต่ได้เครื่องราชแล้วก็ รัฐประหารแม่นบ่ก็ซ้ำว่า อยากให้เบิ่งว่าเพิ่นมีคุณงามความดีเฮ็ดนำกันว่าซั่นเถาะกินนำกัน ประชาชนพม่ามันแกงไข่จักหน่อยบ่มีนายหลวงแม่นบ่มีแต่ฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาล แต่ปานนั้นเผด็จการมันมีปืนมันมีอำนาจ ก็สู้เล่นก็มันยากแม่นบ่ ของไทยนี่มันลำบาก คันนายหลวงไปเข้าฝั่งใดนี่ฝั่งนั้นก็เดือดร้อนเลย เห็นบ่อันในสภาสิเว้าขึ้นมา บ่ว่านางปารีณาบ่ว่านายไพบูลย์โอ้ยดิฉันละ รำคาญคือหยังนี่เนาะ สิฟังฝ่ายค้านอภิปรายก็ยกมือ ก็ประท้วง เอาไปมาเขาว่าท่านได้เว้าก็ประท้วง ประท้วงหลายใช้เวลาหลายก็ซุ่มอภิปรายอีกแม่นบ่ ดิฉันเลยโอ้ยจะเป็นนายซุ่มรัฐบาลซุ่มนี่ซะ มันพากันตั้งวอลุ่มมาเลยว่าให้มึงยกมือเด้อ ให้มึงประท้วงเด้ออย่าให้มันเว้าก็สิว่าซั่นล่ะพากันเว้ากันเนาะ อันนี้ก็เรื่องสภาเนาะก็อดบ่ได้ว่าสิบ่เว้าเนาะเรื่องสังคมก็ได้เนาะก็เว้าไปเนาะพี่น้องแต่หลักๆเลยก็คือ เรื่องลูกเรื่องหลานเฮาออกมา คันเฮาบ่ซอยลูกซอยหลานเฮานะบ่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันบ่ซอยกัน คันเห็นเห็นความเห็นแก่โตเนาะ เพราะลางคนก็ว่าธุระบ่ใช่ไผเป็นรัฐมนตรีเป็นนายกก็ได้หากินคือเก่าหากินมันก็ลำบากเขายากมากแพงเนาะ เพราะฉะนั้นต้องซอยกันซอยหยังได้ผู้ละไม้ละมือก็ซอยกันซอยให้กำลังใจกันก็ได้ ซอยเว้ากันก็ได้ ซอยส่งข่าวก็ได้แม่นบ่ ซอยให้กันยามเดือดร้อนซอยหยังก็ได้ขอให้เป็นซอยเนาะพี่น้อง แล้วเฮาต่อสู้ยาวนานบางคนก็ล้มหายตายจากบางคนก็เบิดเงินเบิดทองบางคนก็ อันท้อใจบางคนก็ล่าถอยไปบางคนก็ขายโตไป เพราะว่าเวลามันโดนเนาะ คือจังคุณจตุพรเนาะดิฉันก็บ่อยากโทษเราดอกเพราะว่าคนเฮามันก็ต้องลูกเมียเนาะ ทำมาหากินบางเทื่อมันถูกจับติดคุกติดตารางดูหลายมันก็สิท้อสิถอยไปแล้วคนเฮาเนาะ คิดไปคิดมาก็น่าเห็นใจเขาเพราะว่ามัน ด้วยสถานการณ์ว่าซั่นต่อไป ซุมหมู่นี่คันคันบ่รักษาใจให้มันแข็งแรงอีหลีนี่ก็ยาก แต่ว่าซุมเฮานี่ก็ผู้ใดมีกำลังเนาะ ก็เป่าไฟประชาธิปไตยในหัวใจให้มันลุกโชติช่วงชัชวาลไว้เนาะ คันมันสิมีขี้เถ้ามากบไว้ก็เป่าไว้ให้มันลุกซอยกัน ก็ขอบคุณหลายๆที่หลายคนเนาะบ่ว่าส่องไว้ทีวีฝ่ายค้าน คณะก้าวหน้า เนาะแล้วก็ น้องๆลูกๆหลานๆเนาะ แล้วก็พี่น้องเฮาที่ออกมาอยู่นอกประเทศเนาะก็โอ้ยก็สะดุดีเขาเจ้าให้กำลังใจเขาเจ้าเด้อผู้ใดเห็นพี่เห็นน้องเฮามาอยู่เมืองนอกเนาะซุ่มอุดมการณ์เดียวกันพี่น้องเอ้ยเฮาอย่าทิ่มอย่าปากันเด้อซอยซ้ำใดได้เฮาก็ซอยซ้ำเฮาซอยกันได้แม่นบ่เพราะว่า เขาเจ้าก็พัดบ้านพัดเมืองมาเนาะบางคนก็ ย่ำ เป็นรัฐมนตรีมาก็ต้อนรับกันบ่แม่นเด้ ย่ำทุกข์ย่ำยากย่ำลำบากลำบนมากก็บ่อยากต้อนรับกันมันก็บ่ถือปานใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นเฮาฮักกันเฮาก็ต้องเสมอต้นเสมอปลายเฮาฮักกันให้กำลังใจกัน อันเพราะว่าดิฉันก็เข้าใจอยู่ว่าซุ่มเขาเจ้ามาโดนๆเขาเจ้าก็บางคนก็สิเป็นโฮมซิกไปพุ่นละ <laughs> ถ้าบ่อยู่อันกับอัน พี่น้องฟังประชาธิปไตยเนาะซุมื้อนี้ใครแน่มีโลกโซเชียลเนาะพี่น้องเนาะถ้าว่าซั่นก็สิเหงาตายไปพุ่นละผู้ลางคนเนาะบางคนก็หนีมาผู้เดียวบางคนก็หนีมาเบิดครอบครัว เพราะฉะนั้นเนาะเฮาต้องให้กำลังใจกันลูกหลานพ่อแม่พี่น้อง คันเฮาบ่สามัคคีกันให้กำลังใจกันพี่น้อง แต่สามัคคีกันอยู่ปานนี้ก็สู้เขาเผด็จการบ่ได้เพราะว่าเผด็จการมันมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจอำนาจปืนอำนาจรัฐอำนาจเงิน หมู่เฮาบ่มีหยังมีแต่ความจริงนี่ล่ะสู้กับเขาเว้าอยู่ซุมื้อก็เว้าแต่ความจริงเว้าความเก่านี่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนาะแต่ว่าพี่น้องก็อุ่นใจไว้โลดประชาธิปไตยจังได๋ก็ชนะในโลกนี้เนาะ เผด็จการมันเหลือบ่จักประเทศแม่นบ่ เพราะว่าผู้ใดก็ต้องการประชาธิปไตยเพราะว่าประชาธิปไตยนี่มัน มีสิทธิเสรีภาพสิปากสิเว้าสิทอกันคืออเมริกานี่เฮาก็เว้าได้ แม่นบ่ บ่มีผู้ใดมาห้ามเฮาเฮาก็เว้าได้การเป็นอยู่ก็หา เขานั่นทหารเขายังเก่งกว่าประเทศไทยร้อยเท่าพันเท่าเขาก็บ่เคยเอาทหารมาปฏิวัติรัฐประหารแม่นบ่ เขาก็เป็นรั้วของชาติแม่นบ่ เงินเขาก็ใส่กับอัน คนทุกคนใส่กับทหารใส่กับประชาชนกันประชาชนเดือดร้อนเขาก็ใส่ประชาชนนำแม่นบ่ใส่ให้ให้ประชาชนอยู่ดีกินแซ่บว่าซั่นเถาะบ่แม่นว่าอภิสิทธิ์ชนคือจังบ้านเฮาเด้บ้านเฮากันว่าฟังนายหลวงอภิสิทธิ์ชนเนาะ อยากใส่หยังก็ใส่อยากกินหยังก็กินค่าทาสบริวารบ่ได้จ้างน้ำไฟบ่ได้เสีย ภาษีบ่ได้เสียโอ้ยมีแต่ได้กับได้อันยี่ห้อในหลวงยี่ห้อเครื่องราชนี่เห็นบ่ยี่ห้อพระมหากษัตริย์นี่อีหยังก็แพงเบิด อัน แนวแปะ เฮ็ดเป็นสายสะพายน่ะลงทุนบ่พอ สองสามร้อยก็โอ้ย ได้ยินว่าเป็นล้านก็มี เพราะฉะนั้นเนาะ พี่น้องเฮาก็ บางเทื่อเนาะประเทศเฮามันก็ยากยากเพราะว่ามัน ยากปานใดก็เกินความสามารถไปบ่ได้เนาะ ปัญหาเฮาก็มีไว้ให้แก้เนาะพี่น้องเนาะซอยกันผู้ละไม้ละมือเฮามาป่านนี้ก็มาไกลแล้วล่ะ ผู้ใดก็ แม่น้องเพนกวินก็น่าสงสารเราเนาะเรามีลูกชายเดียว เราก็เป็นห่วงแม่นบ่คือดิฉันนี่ลูกๆเฮาเนาะ เฮาก็เป็นห่วงคันลูกบ่เข้าบ้านนี่นะดิฉันก็เป็นห่วงนอนบ่หลับคันเขาเข้าบ้านแล้วฮอดบ้านแล้วก็ เฮาก็หายห่วงแม่นบ่หาอยู่หากินลำบากซุมื้อก็หาไว้ให้ลูกให้เต้าเนาะพี่น้องเนาะคันลำพังเฮาหากินเองเฮาก็บ่ต้องลำบาก อเมริกาเขาบ่คือเฮาเด้ เขาหากินแล้วเขาก็ ฮอดสิบแปดปี ก็หากินเองซอยเหลือตัวเอง เขาอยู่ครอบครัวสองคนเฮาอยู่ร่วมกันพี่น้องป้องปายอบอุ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเขาบ่แม่นแนวนั้นเขาก็ ฮอดสิบแปดปีแล้วต้องซอยเหลือตัวเองเนาะกลายสิบแปดปีไปแล้ว อันบ้านเฮานี่ห้วยครอบครัวแห่งใหญ่แห่งแห่งมีความสุขเนาะของเขาก็ต้องการอยู่แบบสองคน ผัวเมียลูกใหญ่แล้วก็ต้องออกไป เฮาอันใดอันใดบ่ดีเฮาก็บ่เอาแล้วเนาะอันใดดีเฮาก็ความซื่อสัตย์ของเขาความ อันประชาธิปไตยของเขาเฮาก็เอาอยู่เนาะคือเขาเที่ยวเขาเล่นมานี่ เขาพอแต่แต่งงานแล้วเขาก็ผัวเดียวเมียเดียวเนาะตอนบ่ทันแต่งนี่ก็เขาก็เที่ยวหัวละน้ำแล้วไปพอแต่เขาแต่งงานแล้วเขาก็ต้องอยู่กับคนเดียวของเฮานี่ผัด บางคนก็ จัก อันใดเป็นอันใดมุนอุ้ยปุ้ยก็เป็นไปตั้งแต่ หัวหน้าเฮาพี่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นก็พี่น้องเอ้ยลูกหลานเขาเห็นว่ามันบ่ดีนะ เขาเป็นเด็กน้อยเกิดมาใหญ่รุ่นเขาก็ไปเรียกร้องแม่นบ่ ก็จับเขาจักสิปล่อยเขายามใดคุณสมยศนี่ก็เอาเราไปขังอีกแล้วเราก็เฒ่าแล้ว ดิฉันก็โอ้ยคันกฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองคันบ่แก้ไขเนาะพี่น้องเนาะมันเป็น อันมาตราที่รุนแรงมาตราที่รังแกประชาชนมาตราที่เอาเปรียบประชาชนกดหัวประชาชนว่าซั่นเถาะ อันแม่น้องเพนกวินแล้วห่วงลูกเรา อัน พวกเผด็จการนี่ก็ลำบากอยู่ก็เฮ็ดไปให้ประชาชนลำบากได้แต่กี้น้องแม่น้องอันเกตเนาะ อันคุณนี่หยังดิฉันก็จำชื่อแล้วบ่ได้เนาะ ลูกเราตายเราก็เสียใจแม่นบ่ อันแม่น้องเกดน่ะเนาะ คันว่าอันแม่อันจ้านิ้วเนาะ เราลูกเราไปติดคุกเขาฆ่าลูกเราเราก็เสียใจแม่นบ่ ผู้ใดก็ฮักลูกเบิดเนาะ เอาลูกเขาไปจับกลุ่มคุ้มขังลูกเขาหนึ่งลูกเขาบ่แม่นอาชญากรรมอาชญากรลูกเขาบ่ได้ไปหาปล้นหากี้บ่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ผู้ใดว่าซั่นต่อไป เขามาติเพื่อก่อเขามาบอกเนาะทนายอานนท์คือกัน เรามาบอกมาเว้าแทนที่สิฟังแทนที่สิว่าโอ้ เด็กน้อยซุ่มนี่เขาสลาดเสลียวเนาะเขามาบอก แทนที่สิไปแย่งกระจกเบิ่งเจ้าของว่าเจ้าของสร้างประโยชน์อีหยังให้ประชาชนเนาะ มาจับเขาใช้อำนาจป่าเถื่อนจับเขาเทิงรัฐบาล ดิฉันก็จักสิว่าจังไดประยุทธ์ก็หน้าตาเสยมีแต่เพิ่นว่าเงินชอบธรรมมีแต่ว่าเพิ่นถูก มีตั้งแต่เว้าความโอ้ยบ่เคยเห็นนายกผู้ใดสิเลวร้ายไป ซ้ำประยุทธ์จักคนเนาะ หกปีเจ็ดปีแล้วความมันว่าขอเวลาอีกบ่นานซ้ำมาสร้างบ่อยากอายซะตัวประชาชนเนาะ ขอเวลาอีกไม่นานว่าซั่นเจ็ดปีแล้วยังสิอยู่ต่ออีกอยู่นี่แหม พี่น้องว่าเป็นตานายบ่หน้ามึนหน้าด้านบ่ ยามนักข่าวยามเขาเว้านั่นโอ้ย ว่าแต่เจ้าของดีว่าแต่เจ้าของเก่ง เฮงคือผีบ้านี่แม่นบ่ หุ่มซอยกัน จนบ่ฮู้จักผิดฮู้จักถูกนายวิษณุเครืองาม แม่นแต่นายไพบูลย์แขวสมเนาะนายไพบูลย์นิติตะวันนั่นโอ้ยดิฉัน เพิ่นเว้าเพิ่นว่าเพิ่นเป็นอัน อันสสพลังประชารัฐเพิ่นยุบพรรคเจ้าของ ยุบแล้วมาเป็นอันดับที่เท่าใดของเขา คือเสยตุยคือหมาโตแต่อันซุ่มรัฐบาลก็ได้ อันนั้นมาอยู่อันดับที่เท่าใดยุบพรรคเจ้าของสสปัดเศษ มาอยู่พลังประชารัฐ เข้าไปแทรกมองใด แม่นบ่ ลูกเล็กเด็กแดงออกมาบ่ได้สนใจฟังหน้ามึนเบิดเลยคณะรัฐบาลสุดนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าสิเว้าจังใด พ่อแม่เขาก็เป็นห่วงลูกเขาแม่นบ่ความมักของพ่อของแม่ เขาก็ต้องย่านเอาลูกเขาไปขังย่านไปทำลายลูกเขาในคุกในตารางแม่นบ่ เขาก็ออกมา เนาะ เดี๋ยวนี้ก็ประชุมกันเต็มแม่นบ่ พวกอัน ลูกหลานเฮาเนาะพวกฟังเรียกร้องประชาธิปไตยเฮ็ดไปเลยพี่น้องซอยกันอย่าท้ออย่าถอยแม่นบ่ มือนึงมันก็ต้องเป็นมือของประชาชนเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันตาสว่างกันเบิดแล้วประชาชนเขาบ่โง่เงาเต่าตุนบ่อยู่ในกระโปงกะลาคือแต่เก่าแม่นบ่สมัยตะกี้เสื้อแดงโอ้ยออกมาเขาก็พากันว่าซุ่มบ่มีการศึกษาซุ่ม คนหากหญ้า มันก็เลยพลัง อัน สู้ เขาบ่ได้เดี๋ยวนี้มีแต่นักเรียนนักศึกษาประชาชน ทุกส้นสั้นว่าซั่นต่อไป เฮาก็ต่อสู้มาเนาะ จนว่ามาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าได้รับชัยชนะเพราะว่ามันเป็นโลกโซเชียลเนาะโลกนี้ช่วงนี้เนาะสมัยนี้ยุคนี้ว่าซั่นเถาะ มันเป็นโอกาสดีของประชาชนเว้าอยู่นี่ได้ยินกันเบิดทั่วโลกแม่นบ่พี่น้อง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเจ๊หน่อย เจ๊หน่อยยายหน่อยนี่แหละเนาะ เฮาก็อดบ่ได้ที่สิมาพ้อพี่น้องมาคุยกับพี่น้อง ก็ บ่มีสคริปต์ดอกพี่น้องรายการเฮาคิดจังได๋เฮาก็เว้าออกมาเฮาเบิ่งลูกเบิ่งหลานแล้วเฮาเห็นเนาะเฮาก็อย่าลืมให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเขาว่าจังได๋ก็เอานำเขาละ แม่นบ่แม่นจังได๋เผด็จการบ่มีผู้ใดต้องการดอกซุมเผด็จการนี่ อัน เบื่อคักก็เบื่อเห็ดคือจังรายการที่ฉันเคยว่าล่ะเนาะ แล้วโดยเฉพาะลูกหลานเฮาออกมานี่จับกลุ่มคุ้มขังลูกเขาไปนี่ เขาเป็นห่วงลูกเขามันก็เป็นธรรมดาแม่นบ่เขาสิออกมาเรียกร้อง ซุมใดเป็นแม่นี่นะมีอำนาจนี่นะ มันก็บ่คิดบ่ว่าถ้าเขาเฮ็ดกับลูกมันสิเป็นจังใดแม่นบ่ เพราะฉะนั้นเนาะพี่น้องให้กำลังใจกัน เจ๊หน่อยก็ เว้าไปมันก็บ่จบละมื้อหน้าเฮาก็มาเว้ากันใหม่เนาะก็ ผู้ใดซอยอีหยังได้หมู่พวกเนาะหรือว่าให้ความกระจ่างให้พี่ให้น้องก็ซอยกันผู้ละไม้ละมือสองคนสามคนก็ดีเบิด เจ๊หน่อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อันช่วงนี้ก็ มัน ในสภาเฮาก็ฮู้ว่าเขาโหวตกันแล้วล่ะ ทางรัฐบาลก็ได้เป็นรัฐบาลต่อเฮาก็ฮู้จักอยู่เนาะ ก็เอาเป็นว่า เฮาก็ ต่อสู้ไปคือเก่า แม่นจั่งใดก็ มื้อใดมื้อหนึ่งก็ฟ้าสีทองผ่องอำไพประชาชนสิเป็นใหญ่ในแผ่นดินเนาะ อัน อิหยังก็ล่ะ เผด็จการจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญคือเขาว่าเนาะให้กำลังใจผู้ออกมาต่อสู้ก็ให้กำลังใจลูกหลานเฮาโดยเฉพาะพวกที่ถูกจับกุมคุมขังหรือว่าอยู่ออกมาหนีต่างออกมาอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ขอพระเจ้าคุ้มครองทุกคนให้ปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเจ๊หน่อยก็สิขอลาไปก่อน อันอย่าลืม แสดงความคิดเห็นเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ